ตอนนี้เป็นการรับน้องนะครับ รับน้อง ตอนนี้ถึงสวนลังแล้ว
โอ้ยซ่าแต่ว่า
ปลากองมาส่ง
หมดทั้งหมดมอบ
ตั้งตะลิดติดตั้งสองบังเขาเรียกสิบโท ปิดปีปิดทหารเดินมาขอสุราดื่มนิด กุ้งแห้งเยอรมันอีกสองสามวันเราจะ
ประเพณีนะครับเป็นประเพณีที่ต้องรับน้องเมื่อ ขึ้นกองร้อยใหม่
ตั้งตะลิดติดตั้งสองบังเขาเรียกสิบโท ปิดปีปิดทหารเดินมาขอสุราดื่มนิด กุ้งแห้งเยอรมันอีกสองสามวันเราจะไป
นี่ป๋าป๋าโอโสที่อยู่สวนลังนะครับ
แค่เบรกลูกเบรก
แกมารับเองโดยเฉพาะเลย
สามสี่หนึ่งสองสาม
นี่ช่างภาพประจำกองเรานะครับ
ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ได้ไหม
ซ้าย
อันนี้ถ้าถ้าแบกโลกแบกโลก
ชะเอ้ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนชะเอ้ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนฝึกกันหน้าด่านหน้าแดงทายิงทาแทงกลางแดดร้อนร้อนฝึกกันหน้าด่านหน้าแดงทายิงทาแทงกลางแดดร้อนร้อน
ความเป็นที่
ขาขาวไม่มีให้เลี้ยวมองขาเขียวเขียวพวกเดียวกันไปก่อนขาขาวไม่มีให้เลี้ยวมองขาเขียวเขียวพวกเดียวกันไปก่อนจากมีสาวนั่งสบตาตัดรูปดาราแปะ
สวย พอใจอะไรพอไหมนะ
พี่พี่เรารับโหดมากนะครับตอนนี้พี่
ไม่สวยก็เรื่อยๆสองครั้ง เริ่ม
กลางคืนพอเพื่อนนินทา
ผู้หมวดจัดเองเลยนะครับตอนนี้ผู้หมวด
นะโอ้ my god
จัดเองเลย
เอามือทั้งสองข้างยกขึ้นไปเหนือหัว สั่งบอกว่าเริ่มได้เนี่ย ซอยเท้าอยู่กับที่โดยที่ ใช้เข่า นะยกเข่าให้สูงที่สุดติดหน้าอก ลอยไปเรื่อยๆ
ถ้า เป็นท่าโอ้ my god
จะไปอังกฤษหรือไม่คนตางอน ตั้งตะลิดติดตั้งสองบังเขาเรียกสิบโท ปิดปีปิดทหารเดินมาขอสุราดื่มนิด กุ้งแห้งเยอรมันอีกสองสามวันเราจะไปอังกฤษ
ไป ไป
รู้จ๋าอย่าเดินตูดบิด
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทำไงก็ได้ไปเร็วที่สุด ไปได้
ปลาปลาขึ้นแล้วครับปลาหมอ ปลาหมอขึ้นแล้ว
ขวาซ้ายชะเอ้ยชะพลทหารอยากกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนชะเอ้ยชะพลทหารอยากกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนคิดถึงพ่อแม่สุดแสนและคิดถึงแฟนแม่คนช่างคอนคิดถึงพ่อแม่สุดแสนและคิดถึงแฟนแม่คนช่างคอนฝากลมบอกพ่อแม่ไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องอาทรฝากลมบอกพ่อแม่ไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องอาทรลมจ๋าบอกแฟนด้วยนะ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ลมจ๋าบอกแฟนด้วยนะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน
กลางคืนจงหลับฝันหวานฝันถึงทหารบางหน้าบางอ่อน
กลางคืนจงหลับฝันหวานฝันถึง
นี่คนไหนโดนจ่าคนนี้ซ่อมนะมีบุญวัฒนาสั่ง
สอนขาสอนมันดิยึดพื้นอาเทียมสิบครั้ง
หนาว
ป๋าสอนด้วยรถนี้ชื่อรถอะไร
เช้าก็ฝึกเย็นก็ฝึกดึกดึกดื่นดื่นก็ตื่นมาฝึกเช้าก็ฝึก
รถคันนี้สองคันครึ่ง เอ็ม สามสิบห้า เอ สอง จำไว้นะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวให้น้องๆถามใหม่รู้จัก
ป่าจ่าสิบตรีรัชชัยวิชาคู
ตำแหน่งด้วยป่ะ
ตำแหน่งช่างซ่อมในรถสายพาน
อาปากกินน้ำด้วยว่ะ
สบายดีหรือ สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายแบบใดอ่ะ เออต้องตายยังเฉียดตายยังเฉียด เหยียดขาเหยียดขาเหยียดขา กางแขนกางแขน
เสียงปืนดังสนั่นตอนเวลาในเที่ยงคืนกว่าเสียงระเบิดดังก้องกึกไปทั่วทั้งป่าพร้อมเสียงกระสุนปืนทะลุตัวจ่าเขารีบยกปืนกลข้างกายประทับบ่าในขณะที่ยิงสวนไป
พี่พี่เอากี่ยกแล้วเมื่อคืนนี้
แค่สองชั่วโมงเอง
ฮะ
พี่แค่สองชั่วโมง
เอาเอาเอาทหารใหม่หรือเอาเด็ก
ฮะ
เอาทหารใหม่หรือเอาเด็ก
เอาทหาร
เอาอะไรนะเอาไหน เอาเอาไหน
ให้มากินข้าว
แซ่บบ่ แซ่บคักบ่
แซ่บครับ
พี่โห
ไอ้นั่นตายแล้ว เอาก่อนนะ
เรามาตั้งกระดานถ่ายรูปกันดีกว่า
อันนี้
เข้ม
พี่พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ
ผม เด่นเปเล่ครับ
เด่นไปเล่
สิบยกมือ สิบยกมือ
ยื่น
คู่ไหม
หัวหัวเยอะ
บอกขอสวยๆแค่ยี่สิบยกให้กันไม่ได้ยังไงแค่นี้
แต่โอ้ยมันไม่ได้ตั้งใจหัว
นั่นเสื้ออยู่ไหน
แต่ตอนรุ่งสางไม่เป็นศพก็พิการเพราะในทุกเช้าที่เราตื่นมาเมาขี้ตามันคือเช้าแห่งการสูญเสีย